สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่องพ่นหมอกควัน STORMFOG BW ยี่สิบห้า ครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่สามารถใช้กำจัดยุงแมลง แมลงบินแมลงคาน รวมถึงสามารถใช้เพื่อพ่นฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัส ควบคุมโรคระบาด ควบคุมไข้เลือดออกได้ด้วยนะครับ โดยเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพ่นสองระบบครับ โดยมีระบบหนึ่งคือระบบพ่นหมอกควัน ระบบที่สองก็คือระบบพ่นละอองฝอยนะครับ โดยเราจะทำการเปลี่ยนท่อตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นท่อพ่นหมอกควันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันเลยนะครับ เนี่ยครับตัวเครื่อง ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำยาฆ่าแมลงฆ่าเชื้อโรคนะครับ อันนี้จะเป็นแท้งน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ตัวนี้จะเป็นคาร์บูเรเตอร์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงกรองนะครับ เอาไว้กันความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายลำเลียงสารเคมีนะครับพ่นออกไป อ่าครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหัวควบคุมอัตราการไหลนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วเปิดปิด อันนี้ก็เป็นยี่ห้อนะครับ STORMFOG BW ยี่สิบห้า นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงกรองครับ เนี่ยครับ ใช้ถ่านสองก้อนครับ ตรงนี้ ถ่านสองก้อนครับผม ประหยัดพลังงานครับ ส่วนน้ำมันก็จะเป็นน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ ส่วนแท้งตัวนี้ก็ถ้าเราจะพ่นกำจัดแมลงก็ใส่น้ำยากำจัดแมลงครับ ถ้าเราจะพ่นฆ่าเชื้อโรคก็ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อโรคครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นหัวเทียนครับ ตัวนี้เป็นระบบปั๊มมือครับ ปั๊มประมาณ สามถึงห้า ทีเครื่องก็จะติดครับ เครื่องตัวนี้ครับก็เป็นเครื่องที่ใช้ในหน่วยงานราชการครับ อบต อบจ เทศบาล กรมควบคุมโรค กรมอนามัยนะครับ ครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ เครื่องพ่นหมอกควัน STORMFOG BW ยี่สิบห้า ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า ไลน์ at sign ENRICH FOGGER เว็บไซต์ enrich fogger dot com นะครับ วันนี้บริษัท ENRICH FOGGER และทีมงาน ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับ